มายัง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พามากินส้มตำลาว-ญวนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรนะคะ อันนี้เขาเรียกตำเราสั่งตำอะไรมานะ
ตำแซ่บเสย
เออ อันนี้นะคะจะเป็นตำแซ่บเสยนะหนึ่ง
มีอะไรบ้างอยู่ในนั้น
มี
เราตำใส่อย่างแน่
มีตำมีใส่แคบหมู แล้วก็อันเนี้ยเส้นหมี่ลวก แล้วก็มีข้าวปุ้นขนมจีน
ใส่สองภาษาเด้อค่ะ
ดูน้ำปลาร้านะคะ แบบเบิงสิตักให้เบิงสิโซยให้เบิงนะคะ
เอากิน
ดูนะคะดูซิมบ่เดี๋ยวซิมให้ดูก็ได้อ่ะซิมก่อนก็ได้ละขออนุญาตซิมนะคะจะบอกว่าแซ่บมากๆเลย
อืม
<laughs> กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ เบิ่งกระติบข้าวแทนแทนอันนี้ข้าวเหนียวหนึ่งห่ออ่ะต่อไป
อันนี้ให้เท่าใด
อันนี้หนูให้ 10เลย
เต็ม 10
มันนัวมากทุกคน นัวแบบ นัวน้ำปลาร้านะ นัวแห้งแบบ นี่จะสอนนะคะ
เขามีน้ำปลาร้าขายนำเนาะ
แมน จะสอนจิ้มจำเบะลงไปนะคะเลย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 อันนี้
อืม
ต่อไปกับแก้มไม่ใช่ <laughs> กับข้าวของเราเมนูที่สองนะคะ เป็นกุ้งอะไรนะ กุ้งพันอ้อย กุ้งพันอ้อยนะคะ
อืมเขา
เนี่ย
ใส่อะไรบ้าง
มีเกล็ดขนมปัง
มันจะคล้ายๆแบบ
เดี๋ยวบีให้เบิ่งบีให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวบีให้ดูโอ้ยหอนแฮง
มันสิคล้ายๆแบบหมูเด้งผสมกุ้งเนาะแต่ก็มาชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็มาทอดแต่ว่ามันหอมไปหอมหยังหอมอ้อยแฮะมีน้ำจิ้ม
ใช่ อร่อย ใช่ น้ำจิ้มมันจะเป็นน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มบ๊วย
บ๊วย
บ่จิ้มก็แซ่บว่าซั่นให้เท่าใดอันนี้ค่ะ
อันนี้ให้10เลย
อืม
10 10เต็ม10อันเนี้ย
ไปหาอันนั้นดูบัดนี้
มาเบิ่งปลาซิวอ้าว <laughs> ทุกคน
ปลาซิวน้อยทอดกรอบ
อันนี้ปลาซิวนะคะปลาซิวอ้าว
น้องว่าอย่าขมขี้มัน
<laughs>
อันนี้ให้เท่าใด
อันนี้หนูให้5นะสำหรับเอามากินกับส้มตำแล้วได้
กินเล่น
มันขมขี้นิดนึงนะคะสำหรับคนไม่กินขมนะขมขี้นะแล้วก็
ยังมัน
จานต่อไป
อืม
หมู
มีน้ำจิ้มนำ
หมู <laughs> อันนี้จะเป็นคอหมูย่าง คอหมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่ว
กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมะขามน่ะ ออกเปรี้ยวๆ
เอาเดี๋ยวดูจะชิม แต่หนูชอบมากเลยที่แบบ มันไม่เยอะ อันนี้มันไม่เยอะ
จิ้มน้ำแน่
ทุกคนเดี๋ยว
หน่อยนึง
อ่าเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวกินหมูก่อน
เดี๋ยวลองชิมว่ามันรสชาติเป็นแบบนั้น
คือหมูอ่ะเอาจริงๆนะ หมูไม่จิ้ม
เขามักแนวใดบ่อยากถาม
ไม่ใช่หมูอ่ะไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำจิ้มเขานะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม
มันก็ของคนอีสานเปรี้ยวๆหวานๆน่ะ
เออเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
หวมเด้อหวมเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเรา มาลองชิมนะคะ
แผนกชิมก็เจ็บแข้ว
อืม ทุกคน
แซ่บมาก เขาบ่ได้จ้าง เขาบ่ได้จ้างรีวิวเด้อค่ะ
หนูจะบอกว่า หนูจะบอกว่า
มากินดู
น้ำจิ้มแซ่บเวอร์แซ่บแบบหอมน้ำบักขามแบบ หอมน้ำบักขามมากมาก หอมมากๆเลย
เอา
ต่อไป
อย่างสุดท้าย
อันสุดท้ายที่สั่งมา
อันนี้เพิ่งเรายังไม่เคยลอง
อืม
ยำหมูยอ
อันนี้ยำหมูยอแต่ว่าถ้าทำหมูยอแปลกๆนะ
ไม่ค่อยมีแป้งนะ มันจะเป็นหมูยอแผ่นกลมๆแผ่นใหญ่ๆ
มันจริงๆอะถ้าทำหมูยอมันจะหั่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาฝานไหม
อืม
เอออันเนี้ยฝาน ดู
ให้เท่าใด
เอาซีกระโดด
อืม
หมูยอเด้งมากทุกคนแป้งบ่มีจักเม็ด คือแบบว่า
กินสร้างบ่เรื่องกินเสือเว้ยเหมือนคนถามว่าหยังเกาะ
อืม
ตัวน้อยๆเอาไปไว้ไสติในท้องคันกับข้าวแซ่บมันก็เอาไว้ซุหม้องซุแจในท้อง
อืม จะบอกว่า หมูยอที่เรากินตามท้องตลาดอะมันสิมีแป้งหลายแต่อันเนี้ยคือเด้งเด้งหมูอะทุกคน
ต้องลองต้องลอง
ต้องมาลองนะ
อยู่ไหน
ที่ลาวญวนนะคะ อ่ะพรีเซนต์น้ำอันเนี้ยโอเลี้ยงยกล้อ ยกอยู่บ่ละล้อ
โอเลี้ยงยกแก้ว
<laughs> แต่รวมๆ ทุกคนรวมๆหนูให้10เต็ม10นะสำหรับคนที่แบบมักกินอาหารอีสานเนาะ อันนั้นมันก็ เขามีเมนูให้เลือกหลากหลายนะมีแหนมเนืองแล้วก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเยอะมากเมนูแบบต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากต้องมาลองชิมนะคะ
อืม ไก่ทอดก็อร่อย
ใช่มีแต่แนวแซ่บๆดูอันเนี้ยคือเป็นคน
เขามีน้ำปลาร้าขายนำ
เอาจริงๆอะหนูมาเดินห้างบ่อยแล้วก็กว่าจะถูกใจร้านอาหารนะ
เพ ราะร้านที่เคยไปกินอ่ะเขาปิด
มันปิด
<chuckles> ก็เลยมาลองร้านนี้
อืม ต้องมานะคะทุกคนอุ๊ยแคบหมูก็จะแบบ แคบหมู
อื มีเขาก็ใส่อันนี้เนาะ มันมีสั่งต่างหากเขาโรยกระเทียมเจียว
ใช่ ทุกคนประเด็นคือแคบหมูทอดยังไงอะไม่แข็งกรอบมาก เหมือนแบบเหมือนไม่ได้
เจ็บแขวอยู่ก็กินได้
เออเหมือนไม่ได้ทอดนะเหมือนอบอะอบแล้วแบบมันฟูๆอะอืม อืม ต้องมาตำนะคะทุกคนเดี๋ยวจะกินแล้วขออนุญาตกินนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย